อันนี้จะโคงไผ่เลย
เพียง
ป้ายังกี่ชาเลย
นี่บ่
แต่บ่พ่อบ่ซื้อได้นะ มันบอกค่าโจ้รถเป่าแถวเนี่ย
เออ
ไอ้เชี่ยมันหนักไปนะ แล้วแล้วตัวตัวลอง
บอกว่าเป็นตามร่องไม่ใช่ง่ายนะแก
เออ
ตกฟุตมานี่
จัดที่จะเออเทวนี่เออลงนี่เนี่ยเออตีหลังหึม
เลิกว่ะ
มันเลิก
เออ
ทางต่อ เอาขึ้นโยกเพิ่มทิ้งทางต่ออีก เร่งเร่งแต่ว่าโมเร่งไม่ไปแต่ว่าลูกกันนะ
เออ
เอาเชือกมานะถือเชือกไปให้เขาหรือว่าก้มเลย
เล่นโลนั่นบุเป็นยังกันมือกันไปกันเล่นโลนี่
แค่แค่แค่ลองนั่นเออมันล่าไว้มันตกมันมือเนี่ยจ้ะ
อืม
สามารถจะบุกปีนไปลองกันเลย ว่ามึงไปฆ่ากันไปปะนะ
รถฟรีไม่ไปแล้วเหมือนเลยนะ
เออแน่ครับ
นะ
เออแค่ห้องนี่แค่นี้ไปตามล็อก โอ้ บิดบาตานูดิ
ได้ปะ
ดิเชือกกับปั้นโอ้เท่นี่นี่
นะอันนี้ก็ได้น่าใช่ยางนะ
ผมตัด อ่ะลุกลิกไม่ทอดยกว่ามาเลยนะ
เอ
บาดบาดบาดมาเลย บาด มันมันเข้าร่องมันตมเต็มร่องอะไรนะ
ได้ได้
มือเนี่ย น้ำบ่ไหลก็โตเขาจะเกิน จะได้ว่า
เพียงพี่การหมอกันอย่างเบิ่ง มื้อน่ะ เที่ยว
ว่าคืน คืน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 วานนี้นะ ลูกลูกลูกผมยิ่งนอนเพื่อยังเช้าเลย
ไปนะ
ลูกผมยิ่ง
เออ
มาไม่ได้หมอเลย น้ำลายหมอเลย
เออ
นอนเพื่อยังเช้าเลย แต่แข่งน้ำพอเท่าว่าเท้าทุกแน่เลย เท้าเท้าตกใจเลย
เออ เออ
หมอยาชีพมันย่ออยู่เลย
เราแพทย์ยังสามเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ได้คลิปไว้นี่
ฮะ
บ่ได้คว้างบักบ่เลยเนาะ
ฮะ
คว้างบักบ่วะ
บ้างใช่นะ
นี่น้อยพุ่นนะ
ไปยันทางนั้นนะ
ตัวไปท้ายสิดินมาได้จุการหน้าการไปทางไหนสิดิ
บ่ไปทางนั้นทางนี้
ทางได้ถึง น้ำบ่หลายบ่
ว่าหัวอู้พี่จ้ะ
โอ้หัวอู้แล้วพี่หัวอู้หัวอีนึงอีเด้
แค่ไหนได้ ป้า ไปเบิ่งว่า ไปหูจัก ถึงแห้งแล้วเอาไปนี่เนาะ
ไปได้ไหม
ตอนแรกแค่ก็บอกว่าไปตามห้องรถไฟพุ่นจ้ะ
อ่ามันยังไม่ได้เลิกมาได้เด้อเกล
ฮะ
มันยังไม่ได้เลิกมาได้ได้วะ
มันขึ้นเงินเอาแหละ
เออ มันหารับ รถไถหารับไป